สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้แม่ค้ารีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นนกนะคะ นกแก้วนะคะ ที่เรานำมาเกาะกับน้ำตกนะคะ แม่ค้าไม่ได้เปิดน้ำตกนะคะ พอดีถ้าเปิดจะเดี๋ยวกระเด็นใส่นกนะคะอ่าอันนี้ลูกค้าเรามีหลายสีมากๆเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ เกาะตรงไหนก็สวยใครที่จัดบ้านตกแต่งบ้านทำอ่างปลาทำสวนหย่อมนะคะ แนะนำให้ซื้อนะคะ ไปตกแต่งบ้านตกแต่งสวนหย่อมของตัวเองนะคะ เรามีหลายสีเลยลูกค้าจ๋าเป็นงานเซรามิกทำสีสวยๆนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ร้านของเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่ใจกลางเมืองอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ ลูกค้าเปิดทำการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ อันนี้เป็นนกหัวขวานน่ารักมากลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าดูดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าจะสั่งซื้อนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าจะส่งสินค้าทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เราส่งสินค้าเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ลูกค้าแพ็คให้อย่างดีห่ออย่างดีด้วยวัสดุกันกระแทกอย่างดีลูกค้าน่ารักมากเลยอะลูกค้าจ๋าเราจำหน่ายของแต่งบ้านนะคะ เป็นของขวัญของที่ระลึกนะคะสำหรับเสริมฮวงจุ้ยโดยตรงเลยนะคะ มีให้เลือกได้ทำหลายรูปแบบตามลูกค้าต้องการเลยนะคะ สินค้าเรามีเยอะลูกค้าเข้ามาเลือกดูก่อนเลย ลูกค้าอยากจะตกแต่งบ้านอยากจะ modify น้ำตกของลูกค้าอย่างไรนะคะ เข้ามาดูเลย เรามีให้เลือกเยอะกระถางเราก็มีนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกระถางปลูกแคนตัสนะคะอันนี้ก็จะเป็นโอ่ง อันนี้จะเป็นใส่ไฟหัวเสาก็ได้ทำน้ำตกก็ได้นะคะ วางหน้าร้านหน้าบ้านก็ได้สวยทั้งนั้นเลยลูกค้า แล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะคะ แจกันนะคะเราก็มี ถ้าจะเป็นกรอบรูปเสริมมงคลเสริมฮวงจุ้ยนะคะ เป็นของขวัญในโอกาสพิเศษต่างๆนะคะ ก็เข้ามาสั่งซื้อที่ร้านเราได้มาเลือกมาชมได้เลยลูกค้าจ๋า อันนี้ก็จะเป็นแจกันนะคะ ใครที่เสริมฮวงจุ้ยอยู่นะคะ วางตรงทางขึ้นบันไดนะคะ ของบ้านนะคะ ก็เสริมฮวงจุ้ยนะคะนี่ก็จะเป็นโอ่งน้ำ โอ่งน้ำเรามีหลายขนาดหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะทำน้ำตกนะคะ หรือว่าจะเอาไปวางตกแต่งบ้าน หรือว่าปลูกต้นไม้เป็นกระถางแบบต่างๆนะคะ เรามีให้เลือกเยอะเลย หรือว่าจะเป็นเครื่องครัวนะคะ เครื่องครัวที่เป็นงานเครื่องปั้นดินเผาเราก็มีเยอะค่ะ ลูกค้าอยากจะได้เป็นชามเป็นแก้วนะคะ มาได้เลยค่ะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลก สอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ ถ้ามาไม่ถูกเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากๆลูกค้าจ๋า
โอ้ยอย่างนี้เนาะน่ารักเนาะ